ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod The Boy นะผมโอเคนี่ก็จะเป็นทีม The Seven นะผมโอเคจะมีตัวไหนบ้างก็ไปรับชมกันเลยนะครับโอเคเรามาเริ่มที่ตัวแรกนะผมนั่นก็คือทานรูเซนนั่นเองนะผมโอเคจะมีพลังอะไรบ้างก็มาดูกันเลยนะพลังก็มีอย่างเดียวนะผมนั่นก็คือสามารถล่องหนได้เรามาดูการโจมตีหมูเลยนะผมว่าจะกี่ทีตาย สี่ทีตายนะผมก็น่าจะ damage ทีละห้านะผมโอเคแต่เมื่อเราโจมตีแล้วมันจะเห็นเราได้ไงวะ อ่ะเดี๋ยวลองดูปุ๊บ โอ้โหเห็นเราได้ไงวะนี่ขนาดล่องหนนะเนี่ย ทานลูเซนนี้ถ้าในเรื่องซีรีส์นี้ก็คือสามารถล่องหนได้นะผม โอเคเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะตัวต่อไปก็จะเป็น The Deep นะผมโอเคมีพลังอะไรมาดูกัน ฮะไม่มีพลังอะไรเลยเหรอ ลองลงน้ำดูสิ นี่สามารถว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วนะผม นี่ว่ายน้ำโคตรเร็วอ่ะกระโดดโคตรสูง มาดูกันว่าโจมตีได้เท่าไหร่ อืมใช้ได้เลยเนี่ย ตัวต่อไปนั่นก็คือเอเทนนะผมผู้ฆ่าโรบินแฟนของนิวนั่นเองนะฮิว ฮิวแคมเบล โอเคเรามาดู speed ของเขาเลยนะ speed แรงสุด โอ้แรงเกินไปต้องใช้โหมด vision เดินผ่านน้ำได้ไหม ได้ วิ่งไวเกินจนสามารถเดินบนน้ำได้ โอเค วิ่งกลับมา กระโดดสูงได้ ดูดิว่าพี่เอเทนจะฆ่าหมดไหมปึ๊บปึ๊บ เริ่มตัวแรก ปึ๊บวิ่งชน นี่ จะใช้เวลาโคตรนานเลยนะผมในการต่อสู้ แต่ถ้าคนอื่นเห็นนะจะโคตรไว อืมกดจนเมาส์พังมาแล้วแหละ ตอนนี้เร็วเกินจนสลับเป็นหมัดไม่ได้แล้วนะผม ทิ้งมีดปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคหมดนะผม นี่ปิดโหมดก็จะเร็วประมาณนี้เลยนะ รู้สึกว่าตัวนี้จะโกงในการแข่งขันโดยใช้คอมพาวีนะ โอเคก็มีประมาณนี้นะผมจะหิวตายไปนี่โอ้โหตายง่ายมากนะผมปูทางมาโคตรโหด นั่นคือแบ็กนัวนั่นเองนะผม โอเคพลังแรกก็จะเป็น พลังแบบว่านิ่งนะผมรู้สึกว่าตัวนี้เป็นนักฆ่านะ ต่อยสองทีหมูตายนะผม damage สิบ นี่แป๊บเดียวตายนะ ก็มีพลังสามารถ เลือกอาวุธได้ ปามีดได้นะ มีดจะติดอยู่ที่หลังตรงเนี้ยเอ่อถ้าถ้าตามใน ในหนังอะนะ โอเคก็มีประมาณนี้นะผมโอเคเราไปดูตัวต่อไปกันเลยต่อไปก็จะเป็นควีนเมิร์ฟนะผม โอเคพลังก็ รู้สึกมีพลังเดียวนะก็คือแข็งแกร่งนะ โอเค slow motion ต้องต้องกดค้างนะผม สองทีตายเหมือนกัน โอเค Queen Merv ก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะผม ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับ Queen Merv มาดูตัวต่อไปเลยนะ นี่ตัวต่อไปก็จะเป็น Starlight นะผมโอเคเรามาดูพลังของเขากันเลยนะ มาดู damage กันก่อนว่าจะต่อยหมูกี่ทีร่วง หนึ่งสองสามสี่ สี่ทีก็ครั้งละห้านะผม ก็คือ Starlight เนี่ยสามารถควักไส้ของคนธรรมดาได้ง่ายๆเลยนะผม ตั้งแต่ทานลูเซนจนไปถึง Starlight เนี่ยเรียงพวกนี้ ควักไส้คนอย่างง่ายเลยนะผมถ้าเป็นในในเรื่อง The Boy มันจะ สิบแปดบวกหน่อยนะผมก็คือฉาก เลือดสาดก็จะเยอะ โอเคเรามาดูพลังของเขาเลยนะ นี่กดตัว C ทีเดียว โอ้โหใจเย็นตัวเล็ก อืมสตาร์ไลท์ก็โหดอยู่นะ โอเคเราไปดูตัวสุดท้ายที่ร้ายสุดกันเลยนะครับผม นี่ตัวสุดท้ายที่ร้ายสุดนั่นก็คือจอห์นโฮมแลนเดอร์นั่นเองนะผมรู้สึกว่าชื่อจอห์นนะ โอเคมีพลังที่สามารถบินได้นะ บินได้ไวด้วย ปึ๊บลง นี่ต้องวาง พวกเนี้ยต้องวางเยอะๆนะ โฮมแลนเดอร์ต้องขอตึงๆหน่อย มาน่าเยอะ โหโฮมแลนเดอร์ฆ่าได้อย่างง่ายๆเลย ไอ้พวกเนี้ย ตายง่ายมากเลย ถ้าเป็นตัวอื่นนะแบบว่ายากแบบต้องต่อยหลายๆทีก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับ Mod the Seven ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ปุ่ม subscribe ลืมกดกันด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วเจอกัน